วันนี้เรามารู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ากันนะครับ พระพุทธเจ้าประสูติที่สวนลุมพินีวัน โดย 5 วันถัดมาหลังจากพระพุทธเจ้าประสูติ พระมารดาของพระองค์นั้นก็สวรรคต และพระพุทธเจ้าตอนนั้นมีพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ โดยตามตำนานแล้ว พระองค์เดินได้เจ็ดก้าว ต่อมา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันวิสาขบูชา เช่นเดียวกับตอนประสูติ โดยตอนนั้นพระองค์มีพระชนมพรรษาได้ 35 พรรษา ตอนนั้นพระองค์เปลี่ยนชื่อเป็นพระพุทธเจ้า ต่อไปพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ 45 ปี โดยวันนี้เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชา เช่นเดียวกับตอนประสูติกับตรัสรู้ พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ต่อไปเรามาคุยกันเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากันนะครับ วันอาสาฬหบูชา คือวันที่พระรัตนตรัยครบสามประการ และพระพุทธเจ้านั้น ทรงแสดงธรรมครั้งแรก และพระสงฆ์ก็ได้เกิดขึ้นมาในวันนั้นเช่นเดียวกัน วันมาฆบูชาคือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ และพระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายทั้งหมด 1,250 องค์ วันอัฐมีบูชา คือวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสารีระขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุการณ์นี้เกิดหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานได้ 8 วัน เรามาคุยกันเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าอื่นๆ กันนะครับ 1 วันอาสาฬหบูชา พระองค์แสดงธรรมที่เรียกว่า ธรรมจัปปวัตตนสูตร 2 วันมาฆบูชา พระองค์แสดงธรรมที่เรียกว่า โอวาทปาติโมกข์ 3 วันอัฐมีบูชา เป็นวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสารีระของพระพุทธเจ้า และเรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้กันดี พระพุทธเจ้านั้นก็คือศาสดาของศาสนาพุทธ หรือพระเจ้าของศาสนาพุทธนั่นเอง คนไทยส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพุทธ โดยการจำเรื่องราวต่างๆ ในวันวิสาขบูชา เราจะจำได้จากคำพวกนี้ ในลักษณะรูปร่างท่าทางที่พระพุทธเจ้าแสดง 1. ตอนที่พระองค์ประสูตินั้น พระองค์ยืน 2. ตอนที่พระองค์ตรัสรู้นั้น พระองค์นั่ง 3. ตอนที่พระองค์ปรินิพพานพระองค์นอน จำง่ายๆจะต้องพูดว่า ยืนนั่งนอน ส่วนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราจำง่ายๆคือ อา มา วิ อัต อา ย่อมาจากวันอาสาฬหบูชา มา ย่อมาจากวันมาฆบูชา วิย่อมาจากวันวิสาขบูชา อัฐย่อมาจากวันอัฐมีบูชา และอีกอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุตั้งแต่ประสูติจนถึงปรินิพพานได้ 80 พรรษา